ข่าวด่วนครับด่วนจากสภาทนายความ นะครับ <coughs> โดนแล้วครับทนายดังโดนแล้วนะครับนี่เป็นตัวอย่าง นะครับของสังคมนะครับนะ ต่อวงการทนายความ ทั่วประเทศนะครับนะเมื่อล่าสุดนะครับทนายดังนะครับไอ้สี่เนาะ ก็ ไม่ได้แค่ถูกนะครับ พักใบอนุญาตนะครับสี่เนาะ ย้ำครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงอาชญานิยาย นะครับตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง FC ครับ โอ้มันเป็นอะไรที่น่าสะเทือนใจวงการทนายความมากๆต้องระวังนะพี่ครับนะ ต้องระวังเลยนะครับนะ เรื่องนี้นะครับไม่ได้ครับต้องระวังนะพี่ครับนะล่าสุดนะพี่ครับนะ ทนายดังนะครับได้โดนแล้วพี่ครับนะโดนแล้วนะครับพี่ โดนแล้วนะครับโดนพักมารยาทแล้วนะพี่นะครับ ไม่ได้แค่พักอย่างเดียวนะครับนะ นะครับ ล่าสุดพี่ครับนะ จระเข้นะครับได้ออกมาโพสต์แล้วครับนะจากสภาทนายความนะครับนะ โดนแล้วสภาทนายความพักใบอนุญาตทนายดัง หลังถูกร้องเรียนผิดมารยาท อักษรย่อคือทนายจุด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  ไม่ใช่พักใบประกอบวิชาชีพ แต่ลบชื่อออกจากการเป็นทนายความ ฐาน ฉ้อโกงลูกฟาร์มตัวเองจบข่าว โอ้โหไม่ได้พักนะครับถ้าพักเนี่ย มันยังมีโอกาสได้มาเป็นทนายความ ถ้าพักนะครับแต่นี่ ลบชื่อออกจาก การเป็นทนายความฐานฉ้อโกงลูกฟาร์มอันนี้ผมไม่รู้ว่าทนายไหนนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นทนายไหนนะพี่ครับนะ โอ้นะครับวงการสะเทือนนะครับนะก็พี่หัวปลาไหลก็ดูเอาไว้นะครับ สดจากสภาทนายความนะครับดูเอาไว้นะครับ นี่ผมเพิ่งรู้ครับเนี่ยว่าฉ้อโกงลูกฟาร์มเนี่ยตัวเองเนี่ย ถึงก็ต้องลบชื่อเลยนะครับ นะครับ ถึงก็ต้องลบชื่อเลยนะครับ โดนแล้วสภาทนายความพักใบอนุญาตทนายดัง อ้าวทำไมนี้บอกพักล่ะ ทำไมจระเข้บอกว่าลบนี่บอกว่าพัก โดนแล้วสภาทนายความพักใบอนุญาตทนายดัง หลังถูกร้องเรียนผิดมารยาท พี่โลนต้องระวังนะครับ พี่หัวปลาไหลต้องระวังนะอันนี้ผมเตือนนะด้วยความหวังดีนะครับตอนนี้ก็โดนแล้วครับนะ โอ้โห สภาทนายความเขายึดใบประกอบวิชาชีพ ทนายความไปแล้วก็หมายความว่าทำคดีไม่ได้แล้วเข้าใจนะ อ๋อ ก็คือว่าถ้าลบนี่คือทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมพี่ สภาทนายความเขายึดใบประกอบวิชาชีพทนายความไปแล้ว ก็หมายความว่าทำคดีไม่ได้แล้วเข้าใจนะ ไม่ได้ยึด แต่ลบชื่อออกเลยหนักฟยึดดีนะครับ หนักฟยึดดีนะครับนั่นคือ หนักฟยึดนะครับทุกท่าน นะครับ เกิดเรื่องใหญ่ยามดึกแล้วสิครับนะ เกิดอะไรขึ้นครับเขาไม่ได้ยึดนะเขาลบเลยนะลบนี่ก็คือเราไม่สามารถที่จะว่าความ ให้ใครได้แล้วเต็มที่เป็นแค่ที่ปรึกษา ให้กับ ทนายความคนอื่น นะ เต็มที่ เป็นแค่ที่ปรึกษา แต่ไม่สามารถที่จะว่าความ ใส่ชุดคุย ขึ้นไปว่าความบนศาลได้แล้ว อันนี้ร้ายแรงสุดๆนะครับลบชื่อเนี่ยครับนะ ลบชื่อเนี่ยนะครับ ร้ายแรงสุดๆนะ FC ครับเดี๋ยวเราไปดูกฎมารยาททนายความกันนะครับนะก็เป็นความรู้นะเดี๋ยวผม นะครับ มาสิครับนะ หากทนาย ความทำผิดมารยาททนายความจะมีโทษตามกฎหมาย3สถาน ได้แก่ภาคทัณฑ์ ห้ามทำการเป็นทนายความ มีกำหนดไม่เกิน3ปี และลบชื่อออกจากทะเบียนทนายความ การกระทำผิดมารยาททนายความมีหลากหลายรูปแบบเช่น การอวดอ้าง มีความสามารถพิเศษหรือการกระทำที่เกี่ยวกับศาลและพยานเท็จเป็นต้น ภาคทัณฑ์การลงโทษสถานเบาที่สุด ห้ามทำการ เป็นทนายความ นะครับนี่คือมี3ข้อนะภาคทัณฑ์ก็คือการลงโทษ สถานเบาที่สุดข้อที่1ข้อที่2ห้ามทำการเป็นทนายความ มีกำหนดเวลาไม่เกิน3ปีก็คือ3ปีนี่ห้ามทำห้ามว่าความ อันนี้ครับ ข้อที่3ลบชื่อออกจากทะเบียนทนายความ เป็นโทษร้ายแรงที่สุด ซึ่งหากกระทำผิดซ้ำร้ายแรง อาจทำให้บุคคลนั้นไม่สามารถกลับมาเป็นทนายความได้อีกเดี๋ยว เป็นโทษที่ร้ายแรงที่สุด ซึ่งหากกระทำผิดซ้ำร้ายแรง อาจทำให้บุคคลนั้นไม่สามารถกลับมาเป็นทนายความได้อีก ตัวอย่างการทำผิดมารยาททนายความ ต่อตัวความยุยงให้ฟ้องคดีที่ไม่มีมูลความจริง อวดอ้างว่าชนะคดีทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าแพ้ อวดอ้างความรู้สูงกว่าทนายคนอื่น และเปิดเผยความลับของลูกความโดย ไม่รับอนุญาต ต่อศาล ไม่เคารพยำเกรงศาลกล่าวเอกสารเท็จหรือเสี้ยมสอนพยานให้เบิกความเท็จ ต่อบุคคลอื่นอวดอ้างความรู้จักคุณเคยกับผู้มีอิทธิพล เพื่อหวังผลประโยชน์เหมือนอ้างว่าฉันรู้จักคนดังคนนี้คนนั้นคนนี้ ขบวนการร้องเรียน1การร้องเรียนทำการร้องเรียนผ่านช่องทางต่างๆเช่นสภาทนายความหรือสำนักงานควบคุมสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนสคช. 2. การสอบสวนสภาทนายความจะตั้งคณะกรรมการไต่สวนเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานและหาข้อเท็จจริง 3. พิจารณาเมื่อได้ผลการไต่สวนแล้วจะมีการนำสู่ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารเพื่อพิจารณาลงมติเสนอต่อที่ประชุมใหญ่เพื่อพิจารณาขั้นสุดท้าย ก็คือการร้องเรียนจะมี3ขั้นตอนแต่นี่สิครับนะเนี่ยอันนี้น่าสนใจครับลบชื่อออกจากทะเบียนทนายความเป็นโทษร้ายแรงที่สุด ซึ่งหากกระทำผิดซ้ำร้ายแรง อาจทำให้บุคคลนั้นไม่สามารถกลับมาเป็นทนายความอีกก็คือลบชื่อเนี่ย ถ้ามันโทษร้ายแรงเนี่ย ถึงลบชื่อเนี่ยไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นทนายความได้แล้ว ใครที่เป็นทนายความต้องพึงระวังนะครับ ห้ามเบ่ง ห้ามอวดอ้าง นะครับ โอ้ นะครับก็ พี่หัวปลาไหล งานเข้าแล้ว อาจจะงานเข้านะ ดีแล้วถ้าพี่ออกไปอย่างเงี้ยถ้าพี่ยังอยู่ตรงเนี้ยพี่อาจจะถูกปลดใบวิชาชีพได้ นะครับนะก็ เอาเป็นว่าเป็นความรู้แล้วกันนะพี่ครับเป็นความรู้ต่อสังคมเนาะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอักษรย่ออะไรใครก็อย่าเข้ามาพิมพ์ชื่อคนที่3เนาะ นะครับผมแค่ออกมาเล่าความรู้นะครับอย่าไปว่ากัน นะครับอย่าไปคอมเมนต์ว่ากันร้ายแรงซึ่งมันจะทำให้ตัวเองโดนคดีความด้วย นะครับขอเป็นกำลังใจกับทนายความหลายๆคนนะครับ ที่ มีวิชาชีพทนายความให้พึงระวังนะครับเนาะ โอเคนะครับ